มาต่อจากคลิปที่ผมบอกว่าถ้าอยากหารายได้เสริมให้เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมเพราะมันไม่มีต้นทุนแล้วมันก็สามารถบริหารเวลาเองได้ ก็จะยังมีคนมาโต้แย้งว่าเอ้าแต่ผมไม่มีประสบการณ์อ่ะไม่มีผลงานเลยไม่รู้จะหาประสบการณ์จากไหนด้วยเอ้าไม่มีทักษะคำตอบง่ายครับไม่ต้องทำ <laughs> ล้อเล่นครับหยอกเล่นคือถ้าเกิดข้ออ้างเยอะผมก็ไม่แนะนำให้ทำจริงๆแหละเพราะว่าการเป็นนายตัวเองอ่ะมันไม่ง่ายมันก็มีการต่อสู้ต้องมีการทดลองผิดลองถูกเยอะแหละแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะถ้าคุณเอาจริงแล้วจะไปทำอ่ะผมจะบอกว่าตอนที่ผมเพิ่งเริ่มอ่ะผมใช้วิธีทักไปขอทำงานฟรีครับแลกกับประสบการณ์โฟกัสที่คำว่าทักนะผมไม่ได้ไปโพสต์ตามกลุ่มว่ารับทำงานฟรีอย่างนั้นโดนด่านะครับคุณไปตัดราคาเขาไปทำตลาดเขาพังหมดทักส่วนตัวไปเลยลองดูซิว่าเฮ้ย search ในเน็ต search ต่างๆนั่งดูโซเชียลมีเดียนั่งดูกลุ่มนั่งดูต่างๆแล้วดูซิว่าร้านไหนธุรกิจไหนคนไหนที่เราน่าจะพอช่วยงานเขาได้ลองทักเสนอตัวไปทำงานให้บอกไปเลยว่าไม่มีผลงานขอทำงานฟรีแลกประสบการณ์เก็บ feedback เข้ามาหรือบางทีถ้า feedback มันดีเนี่ยเราเสนอตัวถามเขาได้เลยว่าโอเคงั้นถ้าเกิดผมจะทำต่อแบบเก็บเงินเนี่ยพร้อมจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอทำให้คุณก็ได้ลูกค้ารายแรกแล้วแล้วก็ต่อยอดต่อยอดต่อยอดเก็บ feedback ขอ refer แนะนำส่งต่อขอรายชื่อเขาแนะนำเราให้คนอื่นต่อพอมีคนชอบเราก็เก็บรายชื่อมายื่นข้อเสนอให้เริ่มมีผลงานถึงจะเริ่มโพสต์ได้คิดเงินได้เก็บเงินได้แล้วต่อยอดไปด้วยถ้าบวกกับการสร้างตัวตนอีกนะมันก็จะยิ่งมีผลงานมีผลงานมีผลงานและมีลูกค้ามากขึ้นมันใช้เวลาเว้ยมันใช้เวลาและมันไม่ใช่มันจะไม่เหนื่อยแต่มันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้ยิ่งช่วงเนี้ยโลกสมัยเนี้ยทุกวันเนี้ยแม่งโคตรจะเอื้อเฟื้อโคตรจะเปิดกว้างกับการทำงานฟรีแลนซ์เยอะขึ้นมากๆมันไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าช่วงนี้อีกแล้วในการเริ่มเป็นนายตัวเอง